มาผจญภัยของแท้เอ้ยเงี้ยบวกกล้องเลย
ดูทางนี้
ทางขึ้นยังสูงอะทุกคน
โอ้ยเหมือนหิวเลยนะ
การเดินทางหน้าฝน ย่อมไม่มีอุปสรรค ฝนตกหามแบบแล้วอะ
น่า
มาเที่ยวแบบไม่ลำบากสักครั้งได้ไหมเพื่อน
ยาก
สักครั้งเถอะที่ขอแบบแอวสบายๆอะ
เอาเรามันต้องลุย
รอบรอบที่สองของการเดินทาง
มึงก็ ก็เกินไป
เที่ยวอย่างมีความสุขนะ ที่เราไปหาเขาเยอะ
ใช่ผมบอกว่าเนี่ยอะไรของก็ได้บอกว่า
เออ
ถ้าลงนี่แบบกิ้ง ลงมากันแล้ว เหลือเลยแบบ
ผมแฮปเปียหมดแล้วเบ้ย
ได้ครับ
สภาพ อุ้ยหัวเถิกไปเต้งมาวัดหัวเถิกกันฮะดิ
ร้อยเอเคอร์ เนี่ย
ลานจอดเครื่องบิน
กรณีถ้าเราหลงแล้วแต่นะ
อืม
เราเดินตามลำธารมาด้วย
ไม่อะเขาจะลอยลอยตามลำธารมาเลย แต่งแพผจญภัยชีวิตหน้าฝน
ครับ
ป้าเขาเริ่มออกเดินทางกันได้ละ
ครับ
ฝนเริ่มจะหนักแล้วว่ะ
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่ง
<coughs> ก่อนที่เราจะไปนะครับพี่ที่เขาบอกเขา บอกว่าอ่าเราจะเจอป้ายของโครงการตรงนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวลง
โอเค เดินทางกัน ผมก็ได้เข้ามาในป่าแล้วนะครับโอ้โห ฝนตกอย่างหนักเลยนะครับแล้วก็ทางโคตรรื่นแม่น้อยเต้งปลามาถูกทางวะนะ
ไหนตามสายน้ำมาเลยก่อน
โอเคเอ้าเราขึ้นไปตามสายน้ำเลยไปได้ป่ะ
จะไปไหมล่ะ
ไม่อะไม่เสี่ยง <laughs> ไปไปทางไหนต่อ
ขึ้นข้างบนด่วน
ขึ้นข้างบนอีกแล้ว บาย
เอออันนี้ไปที่มีปัญหา
โอเค นำดิ
เย็นดิ
อันนี้มาทางหน่อยหมูแล้วเนี่ย
ลงตามน้ำเลย อยากเที่ยวแบบเสพธรรมชาติไม่ใช่เหรอ
เสพเกิน
ขึ้นน้ำเนี่ย
ทางไหน
ฮะ
ทางไหน
ข้างบนข้างบน
ข้างบนอีกมึงดูข้างบนเนี่ยขึ้นไปจะเป็นยอดเขาแล้วนะ
ข้างบนข้างบนไปได้อีก
ไปบ่ได้เนี่ยตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราเราจะทำการว่ายน้ำขึ้นไป
ดู กิ่งไม้กิ่งไม้
เราจะทำการว่ายทวนน้ำขึ้นไป
กูละถอ ทางไหน
ขึ้นไปข้างบน
ไอ้สารบทที่มีหอยขึ้นมาสักคนนะ
เนี่ยเห็นไหมมีรอยเท้าวัวขึ้นไปไหมเราจะขึ้นไปอีก
อันก็เขาก็ขึ้นตรงนี้ไป
ก็ใช่ไง
เออไป
มา
มาทวนน้ำ ไปไปกันต่อ เป็นไง ไหน ไหนไม่พาหลงเพื่อน
พาหลงพาหลง ไม่ใช่พาหลงนะพาหลง
หลงแมวเพื่อนเฮ้ยพอเลยกล้องครับเป็นอย่างวะ
มันนี้ไงมันเป็นไอ้น้ำ
ว่ามันเป็นแตงนอยแล้วว่ะ
จริงดิ อ๋อไม่เป็นไรมันมันไม่พัง
นี่อย่างวะ
เดี๋ยวเอาไปแช่ถังข้าวสารหายเลย อืมหายเลยจริงมันต้อง
หมาย
เชื่อกูดิ
มาเชื่อ
บอกว่าจะเถียง
และสุดท้ายเราก็ตามผู้ที่รู้ทางมาถึงน้ำตกใหญ่แล้วครับเดี๋ยวรอพวกเขาถ่ายรูปเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยถ่ายต่อ ไปปิดกล้องเขิน สุดยอด ว้าวผมบอกโคตรเจ๋ง สูงและสวยมากเลยครับทุกคน หนาวอ่ะ กล้องสั่นหมดอ่ะ
หนาวจนกล้องสั่น
โห กล้องกล้องไปไปแล้วแหลวแล้วกล้อง ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วครับอ่ะ
ซื้อเลย
นะ ไปถ่ายคลิปแบบสวยๆ สภาพหลังจากที่เราไปมา <laughs> รองเท้า แม้กระทั่งตูด <laughs> เตรียมหมดเลยไอ้ว่าเดี๋ยวขอไปล้างตัวก่อน อ่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดาวด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปล้างมือกันครับ บ๊ายบาย